กลับไปไหว้พวกเขานะคนที่เขาเคยจะพาเราไปที่จีนนะแล้วก็ให้เขาเซ็ตผมแบบ พอเซ็ตผมเสร็จปุ๊บพอผมไปอยู่ที่จีนปุ๊บสิ่งที่ผมต้องทำคือ ผมจะต้องร้องเพลงเสียงนี้ให้หมดเลย
ให้ฉัน ร้องไห้ สวัสดีครับผม แน็กชาลีครับ ไม่ต้องไม่เคยต้องการสิ่งใด Hi 谢谢谢谢你就好你就好你就好站起来这下这下当站起来妈妈妈妈 F C I love F C
นี่เขาก็จะไม่รู้ประวัติว่าเรามีเสียงที่แบบว่าเป็นแบบ เอฟ ซี จริงๆนะมันต้องโกหกอย่างนั้นนะเพื่อที่ว่ามันจะได้ไปให้สุดไม่ติดตลกไปรออย่างเดียวเลย แต่เวลาผมเจอ เอฟ ซี ที่รักผมผมจำได้หมดผมจะส่งซิกด้วยวิธีนี้